สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ผมเชื่อว่าเราทุกคนที่เกิดมาในแผ่นดินนี้ ต่างก็เติบโตขึ้นมาพร้อมกับคำสอนบทหนึ่งที่ถูกกรอกหูมาตั้งแต่ยังจำความได้ เป็นคำสอนที่เรียบง่าย ตรงไปตรงมา และดูเหมือนจะเป็นสัจธรรมที่งดงามที่สุดของโลกใบนี้ คำสอนที่ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ผมยังจำเสียงของคุณย่าคุณยายที่คอยพร่ำบอกได้เสมอ จำภาพคุณครูที่เขียนคติพจน์นี้ไว้บนกระดานดำได้เป็นอย่างดี ในโลกของเด็กชายคนหนึ่ง คำสอนนี้มันช่างชัดเจนและยุติธรรมเสียเหลือเกิน มันทำให้เราเชื่ออย่างสุดหัวใจว่า ขอเพียงแค่เราเป็นคนดี ซื่อสัตย์สุจริต มีเมตตา โลกก็จะตอบแทนเราด้วยความดีงามอย่างแน่นอน และใครก็ตามที่คิดร้ายทำชั่ว ไม่ช้าก็เร็ว เขาก็จะต้องได้รับผลกรรมอันเลวร้ายนั้นกลับคืนไป เราต่างกำแผนที่แห่งคุณธรรมแผ่นนี้ไว้ในมืออย่างแน่นแฟ้น และเริ่มต้นเดินทางเข้ามาสู่โลกของผู้ใหญ่ด้วยความเชื่อมั่น แต่แล้วเมื่อเราเติบโตขึ้น ก้าวลึกเข้ามาในสมรภูมิแห่งชีวิตจริง แผนที่ที่เราเคยเชื่อมั่นนั้น กลับดูเหมือนจะใช้ไม่ได้ผลในหลายๆ เส้นทาง ภาพที่เราเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน มันกลับตาลปัตรสวนทางกับคำสอนที่เราเคยยึดถือไว้อย่างสิ้นเชิง ในที่ทำงาน เราเห็นเพื่อนร่วมงานบางคนที่เอาแต่ประจบสอพลอ เลียแข้งเลียขาเจ้านาย ฉกฉวยผลงานของคนอื่นมาเป็นของตัวเองอย่างหน้าตาเฉย กลับเป็นฝ่ายที่ได้รับการโปรโมทเลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ตัวเราหรือเพื่อนบางคนที่ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างซื่อสัตย์มาตลอดหลายปี กลับยังคงย่ำอยู่ที่เดิม ในแวดวงธุรกิจ เราเห็นพ่อค้าบางคนที่คดโกง ใช้ของไม่มีคุณภาพมาหลอกขายผู้บริโภค กดขี่ลูกจ้างอย่างไม่เป็นธรรม กลับร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีบ้านหลังใหญ่โต มีรถยนต์ราคาแพง ในขณะที่ร้านค้าเล็กๆ ที่พยายามค้าขายอย่างสุจริตใจ กลับต้องดิ้นรนหาเช้ากินค่ำแทบจะเอาตัวไม่รอด มองไปในสังคมที่กว้างขึ้น เราก็เห็นข่าวคราวของคนมีอำนาจที่ทุจริตคอร์รัปชัน แต่ก็ยังคงลอยนวลเสวยสุขอยู่บนกองเงินกองทอง ภาพเหล่านี้มันตอกย้ำ ซ้ำเติม จนเกิดเป็นเสียงในใจที่เริ่มดังขึ้น ดังขึ้น และดังขึ้นทุกวัน เสียงที่กระซิบถามเราในยามค่ำคืนว่า หรือว่าคำสอนนั้นเป็นเรื่องโกหก เสียงที่เริ่มทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่า หรือเราโง่เกินไป ซื่อตรงเกินไปหรือเปล่า และเสียงที่ร้ายกาจที่สุด คือเสียงที่เริ่มทำให้เราท้อแท้และสิ้นหวัง แล้วเราจะเหนื่อยยากทำความดีต่อไปเพื่ออะไร ในเมื่อการใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย ดูจะให้ผลตอบแทนที่เร็วกว่าและหอมหวานกว่าเหลือเกิน ผมเชื่อว่าความรู้สึกเช่นนี้ ความอึดอัดขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างสิ่งที่ควรจะเป็น กับสิ่งที่เห็นตามตานี้ คงเคยผ่านเข้ามาในหัวใจของใครหลายคน รวมถึงตัวผมเองด้วยเช่นกันครับ มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวด ที่ศรัทธาของเราถูกสั่นคลอนด้วยความจริงอันโหดร้ายของโลก มันทำให้เราเหนื่อยล้า และบางครั้งก็อาจจะทำให้เราอยากจะลองเล่นนอกเกมเหมือนที่คนอื่นเขาทำกันดูบ้าง แต่ก่อนที่ท่านผู้ฟังจะปล่อยให้ความขมขื่นและความท้อแท้นั้นกัดกินหัวใจของเราไปมากกว่านี้ ก่อนที่เราจะด่วนสรุปว่ากฎแห่งกรรมไม่มีจริง หรือคำสอนของผู้ใหญ่เป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก ผมอยากจะชวนทุกท่าน เรามาลองถอยออกมาสักหนึ่งก้าว หายใจเข้าลึกๆ แล้วลองมาพิจารณาเรื่องนี้กันด้วยมุมมองใหม่ ด้วยสายตาที่ลึกซึ้งกว่าเดิม บางทีเราอาจจะไม่เคยต้องสงสัยในกฎแห่งกรรม แต่เราอาจจะต้องทำความเข้าใจในกฎของโลกเสียก่อน บางที
ก่อนที่เราจะตัดสินว่าตาชั่งแห่งกรรมนั้นเที่ยงตรงหรือไม่ เราอาจจะต้องมาลองถอดรหัสกันดูให้ชัดๆก่อนว่า ความสำเร็จหรือการได้ดี ที่เราเห็นคนชั่วเหล่านั้นคว้ามันไปครองอยู่ทุกวี่ทุกวันนั้น แท้จริงแล้วมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยสมการแบบไหนกันแน่ ถอดรหัสความสำเร็จฉบับโลกต้องรู้ เมื่อเราพูดถึงสมการแห่งความสำเร็จในทางโลกนะครับ เราอาจจะต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งก่อนว่า โลกใบนี้ที่เราอาศัยอยู่นั้น ก็เปรียบเสมือนสนามแข่งขันขนาดใหญ่สนามหนึ่ง ซึ่งมีกฎกติกาในการเล่นเป็นของตัวเอง และน่าเสียดายที่กติกาหลายข้อนั้นไม่ได้ถูกเขียนขึ้น โดยยึดเอาความดีงามทางศีลธรรมเป็นที่ตั้งเสมอไป ลองนึกภาพตามนะครับ หากเป้าหมายของเกมนี้คือการได้ดีในทางโลก ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้น เงินเดือนที่มากขึ้น หรือการเป็นที่ยอมรับในสังคม ผู้เล่นที่มักจะไปถึงเส้นชัยได้เร็วกว่านั้น มักจะเป็นผู้เล่นที่มีทักษะบางอย่างที่โดดเด่นเป็นพิเศษ ซึ่งทักษะเหล่านั้นอาจจะเป็นคนละชุดกับทักษะของคนดีที่เราถูกสอนให้เป็นมาตลอดชีวิต ทักษะที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง อย่างแรกคือ ความทะเยอทะยานที่แรงกล้า คนที่ปรารถนาความสำเร็จอย่างยิ่งยวดนั้น จะมีพลังขับเคลื่อนมหาศาล เขากล้าที่จะฝันใหญ่ กล้าที่จะตั้งเป้าหมายสูงลิ่ว และพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้น ในขณะที่คนดีหลายคนมักจะถูกสอนให้พอใจในสิ่งที่มีทำให้ขาดแรงผลักดันที่จะแข่งขันกับใคร อย่างที่สองคือ ความกล้าได้กล้าเสีย คนที่พร้อมจะเสี่ยง พร้อมจะเดินในพื้นที่สีเทาๆ หรือแม้กระทั่งยอมแหกกฎเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ที่มากกว่า มักจะเป็นฝ่ายที่คว้าโอกาสใหญ่ๆ ไปครองได้ก่อนเสมอ ในขณะที่คนดีผู้ซื่อตรง มักจะเลือกเดินแต่ในเส้นทางที่ขาวสะอาดและปลอดภัยเท่านั้น ทำให้พลาดโอกาสสำคัญสำคัญไปอย่างน่าเสียดาย และอย่างที่สามซึ่งสำคัญอย่างยิ่งในยุคนี้ คือ ทักษะในการนำเสนอตัวเองและสร้างเครือข่าย คนที่พูดเก่งเข้าสังคมเป็น รู้ว่าเวลาไหนควรจะพูดอะไรกับใคร เพื่อให้ตัวเองดูดีที่สุด มักจะเป็นที่โปรดปรานของผู้ใหญ่ และเติบโตในองค์กรได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่คนดีที่ถนัดแต่การทำงานปิดทองหลังพระ ก็มักจะถูกมองข้ามไปอย่างง่ายดาย และอย่างสุดท้ายที่อาจจะฟังดูเจ็บปวด คือ ความไม่ใส่ใจในความรู้สึกของผู้อื่น คนที่สามารถตัดสินใจทำอะไรลงไปโดยไม่รู้สึกผิด ไม่ต้องมานั่งแคร์ว่าใครจะเดือดร้อนหรือเสียใจกับการกระทำของตัวเอง คนเหล่านี้จะเดินหน้าไปได้อย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ปราศจากความลังเลใด ๆ เห็นไหมครับว่า ทักษะเหล่านี้แทบทั้งหมดไม่ได้อยู่ในตำราศีลธรรมที่เราเคยร่ำเรียนมาเลยแม้แต่น้อย แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือทักษะที่ทรงประสิทธิภาพอย่างยิ่งในสนามแข่งขันของโลก ทีนี้เราก็จะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแล้วใช่ไหมครับว่า เหตุใดคนชั่วบางคนจึงได้ดี มันอาจไม่ใช่เพราะกฎแห่งกรรมให้รางวัลแก่ความชั่วของเขา แต่มันเป็นเพราะคุณสมบัติบางอย่างในตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นความทะยานอยาก ความกล้าที่จะโกง หรือความสามารถในการเอาตัวรอด มันดันไปสอดคล้องกับกฎกติกาของเกมทางโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบพอดี เขาจึงเป็นผู้เล่นที่เก่งกาจในเกมนี้ และได้รับชัยชนะไปตามกติกาของมัน ในทางกลับกัน เหตุผลที่คนดีหลายคนไม่ได้ดี ก็อาจไม่ใช่เพราะความดีไม่ส่งผล แต่เป็นเพราะคุณธรรมที่เรายึดถือ เช่น ความเกรงใจ ความถ่อมตน หรือความซื่อตรง มันกลับกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เราเป็นผู้เล่นที่เสียเปรียบในสนามแข่งขันอันดุเดือดนี้ ดังนั้นเราต้องแยกให้ออกครับ ระหว่างผลลัพธ์ทางโลกกับผลลัพธ์ทางกรรม การที่เพื่อนร่วมงานจอมเจ้าเล่ห์ได้เลื่อนตำแหน่ง นั่นคือผลลัพธ์ทางโลกที่เกิดจากเหตุทางโลก คือการที่เขาเล่นการเมืองในออฟฟิศเก่ง แต่ในขณะเดียวกัน การกระทำของเขาก็กำลังสร้างเหตุทางกรรมขึ้นมาด้วย นั่นคือการสร้างความทุกข์ใจให้ผู้อื่น การพูดปดมดเท็จ ซึ่งจะให้ผลลัพธ์ทางกรรมที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง และจะส่งผลในเวลาและรูปแบบที่ต่างกัน เมื่อเราเข้าใจสมการความสำเร็จฉบับทางโลกนี้แล้ว ความเจ็บปวดในใจของเราก็จะลดน้อยลง เพราะเราไม่ได้มองมันด้วยสายตาของความน้อยเนื้อต่ำใจอีกต่อไป แต่เรามองมันด้วยสายตาของผู้ที่รู้เท่าทันเกม แต่ทว่าเรื่องราวมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ เพราะในสนามแข่งขันของชีวิตนั้น นอกจากทักษะในปัจจุบันแล้ว มันยังมีต้นทุนเก่าที่แต่ละคนพกพาติดตัวมาไม่เท่ากันอีกด้วย บางที สมการทางโลกที่เราเพิ่งถอดรหัสกันไป อาจจะเป็นเพียงแค่ตัวเลขบนผิวหน้า แต่ใต้ผืนน้ำแห่งปัจจุบันขณะนั้น มันอาจจะมีกระแสธารแห่งอดีตกรรมที่ทรงพลังกว่า คอยกำหนดทิศทางที่แท้จริงของชีวิตอยู่ก็เป็นได้ ตาชั่งแห่งกรรมที่ซับซ้อนเกินกว่าตาเห็น กระแสธารแห่งอดีตกรรมที่ผมได้เปรยไว้นั้น คืออีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่ทำให้ตาชั่งแห่งกรรมดูเอนเอียงในสายตาของเราครับ มันคือต้นทุนที่มองไม่เห็น ที่เราแต่ละคนต่างนำติดตัวข้ามภพข้ามชาติมาไม่เท่ากัน เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ลองจินตนาการว่าชีวิตของเรานั้นไม่ได้มีแค่บัญชีบุญกับบาปเพียงสองบัญชีใหญ่ ๆ เท่านั้นนะครับ แต่มันซับซ้อนยิ่งกว่านั้น มันเปรียบเสมือนบริษัทขนาดใหญ่ที่มีบัญชีแยกประเภทอยู่นับไม่ถ้วน แต่ละบัญชีก็เก็บกรรมในหมวดหมู่ที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น
อาจจะมีบัญชีแห่งทานบารมี ซึ่งถูกเติมเต็มทุกครั้งที่เราสละทรัพย์สินสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น บัญชีนี้จะส่งผลโดยตรงต่อเรื่องโภคทรัพย์และลาภยศ อาจจะมีบัญชีแห่งศีลบารมี ที่ยอดคงเหลือจะเพิ่มพูนทุกครั้งที่เรางดเว้นจากการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น บัญชีนี้จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายและอายุขัย และอาจจะมีบัญชีแห่งปัญญาบารมี ที่ถูกสะสมจากการศึกษาธรรมะและการเจริญสติภาวนา ซึ่งจะส่งผลต่อสติปัญญาและความคิดความอ่านของเรา ทีนี้เมื่อเรานำภาพของบัญชีที่ซับซ้อนนี้กลับไปมองยังคนที่ทำชั่วได้ดีอีกครั้ง เราอาจจะเห็นภาพที่น่าทึ่งยิ่งขึ้น ข้าราชการที่คดโกง นักธุรกิจที่เอารัดเอาเปรียบ เหตุใดเขาจึงยังคงมีอำนาจวาสนาและร่ำรวยมหาศาล คำตอบก็คือ ในขณะนี้เขาอาจจะกำลังเบิกเงินก้อนใหญ่ออกจากบัญชีแห่งทานบารมี ที่เขาเคยฝากสะสมเอาไว้มากมายแต่อดีตชาติก็เป็นได้ ในชาติก่อนๆ เขาอาจจะเคยเป็นมหาเศรษฐีใจบุญที่สร้างวัด สร้างโรงพยาบาล หรือบริจาคทรัพย์ช่วยเหลือผู้ยากไร้ไว้มากมาย ผลแห่งทานบารมีอันยิ่งใหญ่นั้น มันได้เดินทางข้ามกาลเวลามาส่งผลในปัจจุบันทำให้เขามีพร้อมทั้งอำนาจ ทรัพย์สิน และโอกาสที่เหนือกว่าคนอื่น นี่คือผลของกรรมดีในอดีตของเขา ซึ่งกำลังให้ผลอย่างเต็มที่ แต่และนี่คือแต่ที่สำคัญที่สุดครับ ในขณะที่เขากำลังเบิกบุญเก่ามาใช้อย่างเพลิดเพลินนั้น การกระทำที่คดโกงและเบียดเบียนผู้อื่นในปัจจุบันของเขา มันไม่ได้กำลังเติมบุญเข้าไปในบัญชีเดิมเลยแม้แต่น้อย แต่เขากำลังสร้างหนี้กรรมก้อนมหึมาขึ้นมาใหม่ในทุกๆวัน ทุกครั้งที่เขาคดโกง
เขาอาจจะกำลังสร้างหนี้ในบัญชีแห่งศีลบารมี ซึ่งอาจจะส่งผลให้เขามีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนในอนาคต หรือต้องไปเกิดในภพภูมิที่เลวร้าย ทุกครั้งที่เขาใช้อำนาจในทางที่ผิด เขาอาจจะกำลังสร้างหนี้ในบัญชีแห่งความสัมพันธ์ ซึ่งจะส่งผลให้ในอนาคตเขาจะถูกทรยศ หักหลัง หรือตกไปอยู่ในที่ที่ไม่มีใครรักใคร่จริงใจ ทุกการกระทำชั่วของเขากำลังสร้างหนี้ให้กับบัญชีแห่งความสงบสุขทางใจ ทำให้แม้ภายนอกจะดูมั่งมี แต่ภายในอาจจะร้อนรุ่มดั่งไฟเผา ต้องนอนหวาดระแวงอยู่ทุกค่ำคืน
นี่คือปรากฏการณ์ของกรรมผสมครับ ที่ผลของกรรมดีในอดีต และผลของกรรมชั่วในปัจจุบัน สามารถเกิดขึ้นและให้ผลในชีวิตของคนคนเดียวกันได้ แต่จะส่งผลในแง่มุมและในเวลาที่แตกต่างกันออกไป มันเหมือนกับชาวนาคนหนึ่งที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตจากสวนทุเรียนพันธุ์ดี ที่พ่อแม่ของเขาปลูกทิ้งไว้ให้ บุญเก่า แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ได้นำเอายาพิษร้ายแรงไปราดรดลงที่โคนต้นทุเรียนนั้นทุกวัน กรรมชั่วในปัจจุบัน วันนี้เราอาจจะยังเห็นเขานั่งกินทุเรียนอย่างเอร็ดอร่อยอยู่ แต่เราท่านทั้งหลายย่อมรู้ดีแก่ใจว่า อีกไม่นานเกินรอ ต้นทุเรียนทั้งสวนนั้นจะต้องยืนต้นตายอย่างแน่นอน เมื่อเราเข้าใจในกลไกอันซับซ้อนของกรรมเช่นนี้แล้ว ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หรือความกังขาในใจของเราก็จะมลายหายไปสิ้น เราจะไม่ได้มองคนชั่วที่ได้ดีด้วยความอิจฉาอีกต่อไป แต่เราอาจจะมองเขาด้วยความสังเวชใจเสียมากกว่า ที่เขาช่างโง่เขลานำเอาต้นทุนบุญอันมหาศาลที่อุตสาห์สร้างสมมา มาผลาญทิ้งไปกับการสร้างหนี้กรรมก้อนใหม่ที่จะตามมาเช็คบิลในไม่ช้า แต่เมื่อเราเข้าใจกลไกทั้งหมดนี้แล้ว มันก็อาจจะทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามที่สำคัญและลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม ว่าการได้ดีที่ต้องแลกมาด้วยการสร้างหนี้กรรมมหาศาลเช่นนี้ การมีชีวิตที่ภายนอกดูหรูหรา แต่ภายในอาจจะเต็มไปด้วยความหวาดระแวงและร้อนรุ่ม มันคือชัยชนะที่น่าภาคภูมิใจ หรือแท้จริงแล้วมันคือความพ่ายแพ้ที่น่าสมเพชที่สุดในเกมแห่งชีวิตกันแน่ ได้ดีที่แท้จริงคือการได้ออกจากเกม และคำถามนี้นะครับท่านผู้ฟังที่ว่าการทำชั่วได้ดีนั้นคือชัยชนะหรือความพ่ายแพ้กันแน่ บางทีอาจจะเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดในการเดินทางทางความคิดของเราในครั้งนี้ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเรามักจะวัดชัยชนะกันที่เปลือกนอก เราเห็นคนคนหนึ่งมีตำแหน่งใหญ่โต มีบ้านหลังงาม มีคนห้อมล้อม เราก็ตีตราไปแล้วว่า เขาคือผู้ชนะ โดยที่เราไม่เคยได้มีโอกาสมองทะลุเข้าไปเห็นราคาที่เขาต้องจ่ายสำหรับชัยชนะนั้นเลย ลองจินตนาการตามผมนะครับ ชีวิตของคนที่ได้ดีมาด้วยการเหยียบย่ำผู้อื่นนั้น จะเป็นชีวิตที่สงบสุขได้อย่างไร ทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง กลัวว่าคนที่เขาเคยทำร้ายจะกลับมาแก้แค้น กลัวว่าลูกน้องคนสนิทจะแทงข้างหลัง กลัวว่าความลับที่ซ่อนไว้จะถูกเปิดโปงในสักวันหนึ่ง ทุกค่ำคืนที่เขาทิ้งตัวลงนอน จิตใต้สำนึกที่รับรู้ทุกการกระทำของตัวเอง มันย่อมไม่เคยหลับสนิท มันอาจจะเต็มไปด้วยฝันร้าย หรือความกระสับกระส่ายที่หาสาเหตุไม่ได้ เขามีเพื่อนกินมากมาย แต่ปราศจากเพื่อนแท้ที่จะร่วมทุกข์ด้วยกันได้จริงๆ เขามีทรัพย์สินแต่ขาดไร้ซึ่งความสุขที่แท้จริง ดังนั้นเขาอาจจะชนะในสนามแข่งขันของโลก แต่เขาได้พ่ายแพ้ไปแล้วอย่างย่อยยับในสนามรบที่สำคัญที่สุด นั่นคือสนามรบในใจของตัวเอง เมื่อเรามองเห็นภาพนี้ชัดเจนขึ้น เราอาจจะเริ่มเข้าใจสัจธรรมข้อหนึ่งที่ลึกซึ้งอย่างยิ่ง นั่นก็คือ ตราบใดที่เรายังพยายามที่จะเอาชนะ ในเกมของโลก เกมที่ต้องแข่งขัน เปรียบเทียบ ชิงดีชิงเด่นกัน ตราบนั้นเราจะไม่มีวันพบกับความสุขที่แท้จริงได้เลย เพราะเกมนี้มันถูกออกแบบมาให้เราต้องวิ่งไล่ตามอยู่เสมอ ไม่มีวันถึงเส้นชัยที่เรียกว่า ความพอ แล้วทางออกอยู่ตรงไหน ทางออกที่ประเสริฐที่สุดไม่ใช่การพยายามเอาชนะในเกมนี้ให้ได้ แต่คือการตระหนักรู้ว่าเกมนี้ต่างหากที่เป็นปัญหา แล้วตัดสินใจลุกออกจากเกมนั้นเสีย การออกจากเกมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการหนีโลกไปอยู่ป่านะครับ แต่หมายถึงการเปลี่ยนสนามแข่งขัน จากสนามภายนอกที่วุ่นวาย มาสู่สนามภายในจิตใจของเราเอง มันคือการเปลี่ยนคำนิยามของคำว่า ได้ดีไปโดยสิ้นเชิง การได้ดีไม่ได้หมายถึงการมีตำแหน่งที่เหนือกว่าคนอื่นอีกต่อไป แต่หมายถึงการมีจิตใจที่เหนือกิเลสและความทุกข์ของตัวเอง การได้ดีไม่ได้หมายถึงการมีเงินเดือนมากกว่าใคร แต่หมายถึงการมีความสุขที่มากกว่าเดิม โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอก การได้ดีไม่ได้หมายถึงการเป็นผู้ชนะที่ทำให้คนอื่นพ่ายแพ้ แต่หมายถึงการเป็นผู้ชนะใจตนเอง ที่สามารถยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นได้อย่างจริงใจ เมื่อเราเปลี่ยนสนามแข่งขันมาสู่ภายในแล้ว ชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ของคนอื่นในสนามแข่งขันของโลก ก็จะไม่มีผลกระทบต่อความสุขของเราอีกต่อไป เพื่อนร่วมงานจอมเจ้าเล่ห์คนนั้นได้เลื่อนตำแหน่งไปหรือ เราก็สามารถยินดีกับเขาได้ เพราะเป้าหมายของเราไม่ใช่ตำแหน่งนั้นอีกแล้ว แต่คือการทำงานของเราให้ดีที่สุดด้วยใจที่สงบ นักธุรกิจที่คดโกงคนนั้นร่ำรวยขึ้นอีกหรือ เราก็สามารถอุเบกขาได้ เพราะความร่ำรวยของเราไม่ได้วัดกันที่ตัวเงิน แต่วัดกันที่ความสบายใจเมื่อยามหลับตาลงนอน คนดีที่โลกภายนอกอาจจะมองว่าพ่ายแพ้ แท้จริงแล้วเขาอาจจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริงในเกมแห่งชีวิตก็ได้ เพียงแต่เขาชนะในสนามที่แตกต่าง สนามที่โลกมองไม่เห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยใจที่สงบเย็น เมื่อเราค้นพบแล้วว่าชัยชนะที่แท้จริง คือการได้เป็นอิสระจากเกมแห่งการเปรียบเทียบนี้คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็จะตามมา แล้วเราจะใช้ชีวิตในสนามใหม่ของเรานี้อย่างไร อะไรคือเหตุผลและรางวัลที่จะทำให้เรายังคงมุ่งมั่นเดินอยู่บนเส้นทางสายนี้อย่างไม่ย่อท้อ เส้นทางแห่งการทำความดีโดยไม่หวังจะได้ดีในสายตาของโลกอีกต่อไป ทำดีเพื่อดีต่อใจ ไม่ใช่เพื่อได้ดี เมื่อเราได้ค้นพบแล้วว่าชัยชนะที่แท้จริงคือการเป็นอิสระจากเกมแห่งการเปรียบเทียบ เมื่อเราได้ย้ายสนามแข่งขันกลับเข้ามาสู่ภายในใจของเราเองคำถามสุดท้ายที่ตามมาก็คือ แล้วอะไรคือรางวัลที่เราจะได้รับในทุกย่างก้าวบนเส้นทางสายใหม่สายนี้ รางวัลนั้นอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดครับท่านผู้ฟัง แท้จริงแล้วเราได้รับมันในทันทีที่เราได้ลงมือทำความดี ที่ผ่านมาเรามักจะถูกสอนให้ทำความดีเพื่อรอคอยผลตอบแทนในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวย ลาภยศ หรือชีวิตที่ดีในชาติหน้า ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดครับ แต่มันเป็นการมองที่ไกลตัวเกินไป จนบางครั้งทำให้เราท้อแท้และเผลอคิดไปว่าความดีที่เราทำนั้นสูญเปล่า แต่แท้จริงแล้วกฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมและรวดเร็วยิ่งกว่านั้นมากครับ เพราะผลลัพธ์ด่านแรกของทุกการกระทำจะเกิดขึ้นในใจของเราทันทีเสมอ ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะซื่อสัตย์ทั้งๆที่มีโอกาสจะโกงได้ รางวัลที่เราได้รับในทันทีอาจจะไม่ใช่คำชื่นชมหรือการเลื่อนตำแหน่ง
แต่รางวัลนั้นคือความสบายใจ คือความรู้สึกโปร่งเบาในหัวอก คือการที่เราสามารถมองหน้าตัวเองในกระจกได้เต็มตาอย่างไม่ละอาย คือการนอนหลับตอนกลางคืนได้อย่างสนิทใจโดยไม่ต้องหวาดระแวงว่าความลับจะแตกเมื่อไหร่ ความสงบใจนี่แหละครับ คือรางวัลที่เงินทองมากมายก็หาซื้อไม่ได้ ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะมีเมตตาหรือให้อภัย คนที่ทำไม่ดีกับเรา รางวัลที่เราได้รับในทันที อาจจะไม่ใช่การที่เขากลับตัวมาเป็นคนดี แต่รางวัลนั้นคือการปลดปล่อยตัวเราเอง ออกจากคุกที่เรียกว่าความโกรธเกลียดชัง คือการสลัดทิ้งก้อนหินหนักอึ้งแห่งความอาฆาตแค้นออกจากบ่าของเราเอง ความรู้สึกเบาสบายและเป็นอิสระในใจนี่แหละครับ คือรางวัลอันประเสริฐ ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะให้ทานหรือแบ่งปัน รางวัลที่เราได้รับในทันที อาจจะไม่ใช่การถูกหวยรวยเบอร์ แต่รางวัลนั้นคือความอิ่มเอมใจ ที่ได้เห็นรอยยิ้มของผู้รับ คือความรู้สึกอบอุ่นที่ได้เชื่อมโยงกับเพื่อนมนุษย์ คือการตอกย้ำกับตัวเองว่า เราเป็นคนที่มีคุณค่า และสามารถสร้างประโยชน์สุขให้แก่โลกใบนี้ได้ ความรู้สึกดีต่อใจนี่แหละครับ คือกำไรที่เราได้รับแล้วเต็มๆ นี่คือการได้ดีที่แท้จริง คือความดีที่เกิดขึ้นกับใจของเราในปัจจุบันขณะ เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองมาโฟกัสที่รางวัลทันทีเช่นนี้แล้ว เราจะค้นพบขุมพลังในการทำความดีที่ไม่สิ้นสุด เราจะไม่ต้องคอยชะเง้อมองดูคนอื่นอีกต่อไป ว่าใครจะได้ดีกว่าเราหรือไม่ เพราะเรากำลังง่วนอยู่กับการเก็บสะสมกำไรทางใจของเราเองในทุกๆวัน เส้นทางแห่งความดีของเราจะมั่นคงและไม่สั่นคลอนอีกต่อไป เพราะมันไม่ได้ตั้งอยู่บนศรัทธาที่รอการพิสูจน์จากปัจจัยภายนอก แต่มันตั้งอยู่บนประสบการณ์ตรงที่เราสัมผัสได้ด้วยใจของเราเองว่า การทำดีนั้นมันรู้สึกดีจริงๆ และนี่คือคำตอบสุดท้ายของคำถามที่ว่า เราจะทำดีไปเพื่ออะไร ในเมื่อคนชั่วได้ดีมีถมไป
คำตอบก็คือ เราทำดีเพื่อตัวเราเอง เราทำดีเพื่อความสงบสุข เพื่อความภาคภูมิใจ และเพื่อความเบิกบานในหัวใจของเราเอง นี่คือเป้าหมายหลัก ส่วนผลตอบแทนภายนอกที่จะตามมาในอนาคตนั้น ให้ถือเสียว่าเป็นเพียงโบนัสหรือของแถมที่จะมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ขอเพียงแค่เราหันกลับมาใส่ใจความดีต่อใจของเราเองในทุกขณะจิต เมื่อนั้นไม่ว่าโลกภายนอกจะเป็นเช่นไร ไม่ว่าใครจะรวยขึ้นหรือจนลง เราก็ได้ค้นพบกับสวรรค์ที่แท้จริง ซึ่งอยู่กลางใจของเรานี่เองครับ ขอความดีงามที่ท่านได้สร้างสรรค์ จงย้อนกลับมาเป็นความสงบเย็นในใจของท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ